ตัวแต้วเองอ่ะเป็นคนที่ผิวค่อนข้างแพ้ง่ายอยู่แล้วด้วย
อืม
ก็ดูแลตัวเองเนาะหลาย ๆ อย่างอย่างที่เห็นออกกำลังกายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แบบมากไปกว่านั้นนะเราก็ต้องมีแบบตัวช่วยด้วย อายุมันก็ทำให้เราแบบมีริ้วรอยบางทีแบบ
เออ
ยิ้มอย่างเงี้ยเราอยากโชว์ความสดใสแต่ว่าอาจจะตีนกามาแล้วจะ
อ่า
ต่างๆร่องแก้มตัวช่วยก็คืออันนี้เลย
มันก็จำเป็นต้องดูแล
ตัวนี้
Glowx HYDRO MATT เขาเป็นเจลครีมเนื้อ matte
เจลครีม
อุดมไปด้วย ceramide สาม อนุพันธ์ค่ะ ที่จะช่วยแบบบำรุง
ฮะ
คือช่วยทั้งความกระจ่างใสความเรียบเนียน แล้วก็ลดเลือนริ้วรอย จุดด่างดำต่างๆด้วยค่ะ
ค่ะ
เป็นเนื้อที่บางเบามากๆ เกลี่ยง่าย ซึมเร็ว คนที่แบบผิวแพ้ง่ายอย่างแต้วอะก็ใช้ได้ไม่ระคายเคือง คือพอทาเนี่ยเราจะรู้สึกได้ทันทีเลยว่า ชุ่มชื้นขึ้นทันทีตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ
อืม
หลอดเดียวเลยค่ะ เป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยดูดีทุกสถานการณ์นะคะ เป็นการเตรียมผิวค่ะสำหรับ Glowx HYDRO MATT ค่ะ อยากให้ลองใช้รับรองว่าจะชอบแน่นอน
เออ